สวัสดีครับ ระวังบันไดนะ
เกือบตกรอบไปเนี่ยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
จ๋าสวัสดีค่ะ
จริงเหรอแสดงว่าลงมาถูกเวลาสวัสดีครับ
พี่แกงเมื่อไหร่จะไปจีบชงจีบชาเนี่ย
แกง
อะไรนะ ไม่ว่างเลยจ้ะ
แกงครับแกงพี่ขอคลิปวันเกิดใหม่ได้ไหมอ่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับ นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ของพี่ปูครับ ครับพี่ปูครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกวันครับ
ค่ะ
พี่แกง ขอรูปหนึ่งเลย
ขอให้แตงขอให้แตง
พี่แกงขอรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม พี่แกงพี่ฮั่นอ่ะ
ยังเล่นอยู่เลย
พี่แกงขอคลิปวันเกิดให้พี่แตงหน่อย
ฟิตเนสอยู่ ครับ
แป๊บหนึ่ง
ครับพี่แดงฮะก็ขอให้มีความสุขมากนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับมีแต่สิ่งดีเข้ามาเนาะแล้วก็อย่าคิดเยอะครับ
ไม่สบายเดี๋ยวหายค่ะหายยัง
ไม่ได้ไม่สบายนะจริงๆแค่แพ้อากาศแต่ทุกคนคิดว่าไม่สบายอย่าง
อ้าว อ๋อเหรอ
อ้าว
เดียวเลย
อืม
กำลังลงครับ
เขาไม่เดี๋ยวรอนุ่นก่อน
ครับ ครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เจอกันครับเจอกันครับทุกคนเจอกัน เจอกันเจอกันนะครับผมครับ ไป ไม่ไปครับวันนี้ไม่มีซ้อมครับหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่วันนี้มันน่าจะเป็น
อุ้ยฝนตกนะแกง
ยังนะอีกจะพักไม่เป็นไรครับนิดเดียว
แกงฝนตก
ได้อีกสักพักครับของพี่ฮั่น
บายบาย
เจอกันครับกับดีๆสวัสดีครับสวัสดีครับ